นั่นละ
นางท้ายรถลงมาแต่ละคู่นะ
ลุงเสือแล้วเบิ่งจนจบเบิ่งหัวไปนำ
อืม
คอยเบิ่งตอนเขาแจกผ้าห่ม
เปิดดิ
แต่ผู้บ่
เพิ่น
เออ ลงมาแต่ผู้
อัน
เออ
นะลงมาแต่ผู้
สะท้อน
ขึ้นนั่นแล้ว
ก็บ่ได้
ขึ้นนะเขาไม่ได้เบิ่งเขาลงมาแล้วขึ้นไปอันนางท้ายนะกับลุงนะ
หัวเพิ่น
ก็นั่งท้ายแหละเบิ่งเข้าขึ้นนั่นแหละ
เออนางท้ายกับลุงนะจะขึ้นจะลงเขาก็ไม่ได้
ขึ้น
ขึ้นเนาะเออขึ้นไปเนาะนั่นน่ะ
อืมจังว่าโอ้โอ้โอ้ว่าไอ้ปุสิไหลมา <laughs> ลุงพลว่าไหลมาอั่นป้าแตนว่าปุไหลมาสิบ่อันติงอันแปดและแปรบ่ว่าซั่นลุงพลว่ามาก็ถีบว่าซั่น <laughs> ไหลมาก็โดนถีบแหละว่าซั่น
ไหลกระโทษจะเดียวติ
จะว่าไอ้ปุสิตายเมารถบัด
เออ มันว่าเนี่ยเออขันจะมานะ
ตายเจ้าหัน
มันโทรมาหาค่อยจับมาจับตายโลด
คุณวันลบคุณงามสวัสดีจ้ะ
ขนาดไอ้ปุก็ยังปาดปุน่ะหมอกแหม
เออ อืม
มืดตึ๊บ
หมอกมืดแล้วมันมีเห็นแล้วแต่ถ้าอยู่แถวบ้านกกอกกกตูมแห้งไม่เห็นเพิ่นเลยไม่เห็นฮอดทาง
แม่นนั่นแหละ
หมอกมันหมอกแห้งด้วยนะเออมันเป็นภูเขา
เทิงเขาเนาะมัน อายน้ำขึ้นโอ้ย
โอ้ยเขาก็คือสิอืมนี่ยังก็ เขาก็คือสีหนาวแล้วเขาไปแจกผ้าห่มนะ
หนาวหั่นแหละเนาะ
เออทางคุณน่ะแห้งสีหนาวก็ห้าวอีก
มันมีแต่เขาเว้ย
ย่าเฮาเบิ่งแหละคือเบิ่งแหละคือบ้านเฮาเนาะอันที่หมองไปแจกผ้าห่มน่ะนะ
อ่า เออ เออ คือสมัยนั้น
เออ
บ้านเฮาสมัยนั้นก็เป็นอันนั้นละ
เป็นภูเขาเป็นอันนั่นน่ะ
อืม
อืมบ้านเฮา
นะ
เออ
บ้านเฮาบ้านบุญ
ก็บ้านอยู่นำเขาเนาะ
เออ เออ เบิ่งอะคือบ้านเฮาได้ล่ะ
แต่ว่าของเขามันเขาอหลีเนาะ
เจลูกเจหลานมาน่ะนะยะข่อยเบิ่งแล้วโอ้ยเจลูกเจหลานมาคือเฮาแท้เนาะ
เขาเลย เออเจคือเฮาอะ สมัยนั้นว่าเอาจะคาบเท่านั้นละ
คิดฮอดสมัยแต่กี้ติ
เออ จะแค่เอาจะคาบ
เออ เอาจะคาบแน่เอาน้อยน้อยก็เอานอนนั้นแล้วน้อยก็เอาว่างนั้นแล้ว
โอ้ยเนี่ย เออเอานอนขวาง
โอ้ยบักคอยไปเบิ่งแล้วป้าปะคือบ้านเฮาแท้เนาะอันนี้นะกันดาร
กันดารนั่นแหละ
อยู่ในภูเขา
ขวาง
<coughs> เบิ่งแหน่เขาว่าอั่น
เอาควางเอาควางนอนนี่นะแล้วสมัยแตะเก่าเฮา
อืม
เขาว่าลงเข้าเมืองก็เดือนละสองเทื่อเนาะเขาก็ได้
เออ มีพอได้ไปแนวเฮากันมีพอได้เฮามือ
เออ ไปซื้อมาไว้เสียจิ
<coughs> อืมโอ้ยทางก็ผลึกเนาะ
คอยแล้วว่าสมัยเฮาตอนยังน้อยเนี่ยนะละ
ข้างมันก็ไปยากมายากเนาะ
สมัยทุกคนยังน้อยก็นั่นนะละยางไปมาขึ้นรถบ้านมึงสาพี่ละ
โอ้ยมันขึ้นเขาเฮ้ย
บางคนมีมีได้รถมีได้เลิกอะเขาก็มี
ยางมาเอาเอามาตั้งแต่
อืม
ไปเนาะ
เลยว่าดาวีอ้อดาวีอ้อเลยผ้ายางแล้วนะสาวอันอันใน
รู้ว่า
ลงน้ำลงในหนาวป่านนี้
หมู่ก็จนบ่ไปเด้
อืม
ฮะ
ฮะวิลาวัน
ย่าบ่ไปแล้วบ่มีผู้ไปอันลงป่าก็ได้นี่
หนาว อาลงป่านเนาะหนาวป่านนี้ไปลงนั่นเลยโอ้ย
หนาวพร้อม
จำปาดงหนาวมากไหมหนาวค่ะ
คนมีหาว
หนาวย
พัด
ป้า
า
ยก
ดา
วอยู่
สะดุ้งก็ได้ลงแช่น้ำติ
ป้าดาเราอันนั้นเราเราเรามักซ้อนเราซ้อนเก่งคอยโอ้คอย
อืม
อืม
เป็นคนมีมัก
คุณ
น้อง
ซ้อน
น้องสาวเขาก็มักสอน
อืม
สอนได้ เป็นหยัง ยก
อืมงาไม้หั้นแหละอีพ่อ
ป้าเขาฟังเนาะคนลง
เออบ่ลง โอ้ยไม่ได้กินแล้วค่อยไปซ้อน
โอ้ยพวกสอนสวีมันอืมได้
สิบเจ็ดองศาเนาะโอ้
ค่อยไปซ้อน
พาไปหากินข้าวปลาเลาะใกล้ๆน้ำห้วย
สันทานสิบเจ็ดลง
ปาดหมอก
มันบ่ค่อยมีป่านะมัน
คุณกฐินริมรั้วนะคะ
มันอืดแล้วระบบวันนี้นะบอก
เดียวนี้นะอืม
ท้องฟ้าสวย
เออ
หมอกแห้งขนาด
จังป้าดา
มันไม่คือมันไม่คือ
เลย
ไปลงก็บ่
เก่าบ่
สวยค่ะสลัวสลัว
ได้
โอ้มันไม่คือเก่าเนาะ
คุณภาษาอังกฤษ
เนาะบ่คือแต่กี้หยังวะ
เออแม่นความ แต่เก่าตะกี้ทุกคนกับมาหาซ้อนอัน
ก็ลงไป อืม
กระปูขี้เหล็กน่ะนะ
เออๆ
ซ้อนแล้วกระปูขี้เหล็กแล้วก็กุ้งกุ้งกุ้งผู้กุ้งดำได้มันกุ้งมี
อืม
คุณสายพินสวัสดีค่ะแม่
ขาวได้
กุ้ง
ดา
เป็นกุ้งดำกุ้งดำ
เป็นน้ำใบใหม่นะ
จำป
เออ กุ้งีบ่ไหม
น้ำห่วย
มันละดำกระปูกับกระปูขี้เหล็กกระดำ
ดำกะ อันดำกับแดงเนาะ
ดำกับแดงสมัยทุกคอยบ้านทุกคอยน่ะไม่ได้
มันมีได้กุ้งขาวอะไรดำกับแดง
ไม่ได้คือกระปูก็ไม่แม่กระปูหน้ากระปูขี้เหล็กเนาะ
เออกระปู
อืมคือกัน
หอยก็หอยยี่บ้านทุกคอยน่ะ
ขี้เล็ก กระปูขี้เล็กก็มันนะยาเออเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
หอยยี่หอยอันนั้นน่ะ
เนาะ กระปูขี้เล็กก็มันนะเดี๋ยวนี้นะ
มันก็เลยแบบอันนั้น
โอ้ยตะกี้กระปูขี้เล็กซ้อนไปแตะยอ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 เดี๋ยวนี้ตั้งแต่อัน
แม่น เดี๋ยวนี้อึดแล้ว
อืม
อึดเขาซ่อนไปขายแล้วไปเอ็ด
อืด
เนาะ
ดองต่ำรถ
อืมกะ
มันฮอนไม่
เออ
ปูนาคือกัน
ได้เลย
เขานั่นเลยมันฮอดตลาดแม่น
เป็นราคาเด้ก่อมื้อนี้
เอาพาเดี๋ยวอันแม่นความกระปูอึดเห็นไม่เลี้ยงเอา
อืม น้ำ ออกอายตวดๆเลยน้ำ
ขายเป็นโลก็โลละ150พู้นกะปูนา
เห็นเฮาไม่เลี้ยง บ่พูน
เออเขาเจ้าไปขุดค้นขาย
ก็เจ้าไปคูดขายน่ะติ
แม่น
ตัวน้อยๆเนาะมันกินง่ายเด้
เออ
มันถ้าแซ่บเดะบัดนี้ เอาไปดองตำบักหุ่งเขาเจ้า
บ่ เออกระปูทั้งพี่ว่ากระปูใหญ่กระปูอันนั้นแต่กระปูบ้านตุกค่อยกระปูน้อยน้อย
โลละ เออ
ก็น้อยแหล้วเขาไปขุดนะ
มันกระปูขี้เล็กมันก็ใหญ่อยู่ได้ค่ะยาตัวใหญ่มัน
ๆอืม แต่มีมันไม่ใหญ่เฮากระปูแต่นี้แต่พี่
อืมเพราะมันมีใหญ่ฮะ
อันทางพี่ว่ากระปูเพนเหลือกระปูคนละพันธุ์
โอ้
กระปูเผลือนกามใหญ่นะใหญ่กว่ากระตูนะกามนะ
เตรียมละ
เออ
ไปใส่บาตรเอาไปบิณฑบาตแล้ว
แบบนั้น
โอ้มาแต่เช้าปานนี้บ่กินบัด
เออเพิ่นไปแล้วได้ไปแล้ว
บ่เซา
6
ล่ะบ่
แล้ว
โมงแล้วบ่
บ่เศร้าแล้วมัน
โอ้มื้อนี้คือมายืนท่าอยู่พี่เลย
ฮะ
มื้อนี้คือมายืนท่าอยู่พี่
เอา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 ว่าได้ว่าได้
สิไปใส่บาตร
อันนี้หมู่ก็ได้
เออเพิ่นท่าพูดแล้วมาแล้ว <laughs> พูดเจ้าความจอดก่อนจอดก่อน
คือบ่จอดละว่าน่ะ เราสิเฮ็ดหยัง
ฮะ
ยาสูบบ่
แล้วยังไงพูดเลยจ้าเออเรา
เออ มื้อนี้มาใส่บาตรได้มื้อนี้
แม่นมากอันนี้เฮาเฮาเอาอันนี้ลงบ่เอา
อืมเพิ่นเออ เอาลงหั่นแหละ เอากระตาเอาหยังลงแม่
ที่ดูตาค่อยอันนี้
มาเอากระตาลงแม่ตู้บิดก็ได้เพราะเห็นเฮ็ดเพอเวอร์อยู่บัดนี้โอ้
เดี๋ยวมันเสียมาหน่อยเสียก็เสร็จ
ค่อยก็คือเดี๋ยวนี้ไม่เพิ่มโค้ง
อันเดียย่าชี้กะเตี้ยคือกันเอามาถึง
แต่คือเดี๋ยวยืมไม่ถึง
โอ้ เห็นว่าเป็นโชเฟอร์ก็ยืนเบิ่งอยู่ซื่อๆเด้เดี๋ยวนี้
อันนี้บ่ได้ย่างดอก
ยางไปยางเน้น
ตะกี้ว่าสิย่างติ
เดิน
โอ้ยางมันก็บ่ได้ยากดอก
ให้ให้ให้ลุงเสือพาไปบ่
แม่นคันสิบอกให้จอดซะบ่
โอ้แต่อะ ทายได้มันลุงเสือพาไป
ผู้เด้ เราไปนิมนต์ไปกินนิมนต์
ทายได้ลุงเสือพาไป
บ่
ไปสอง
กันเลย
คนเดียวบ่
กันได้ว่าคน
โอ้ส
สององค์ไปสององค์ครับพี่น้อง
ขึ้นเองจะดอก
สัมภาบ่มีรถเนาะ
ปูไปซื้อปูไปซื้อเลยว่ะ
ผมยัน ผมยันมอไซค์เจ็บตีนเบิด ฮะ
พูดอ่ะ
เพิ่นไปกินนิมนต์
โอ
เอ้อลุงเสือพาไปบิน
ยานมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
เริ่มแรกก็ว่ามอไซค์แหละพากันใส่จนขาลอยขึ้นรถแน่น
ไป ลุงเสือพาไปซะสองบ่จำพ่อยังยืนท่าอยู่
คือออกมายืนอยู่ปากทางแท้มื้อนี้หั่นดอกบ่แม่นสวยล่ะบ่
แต่เยี่ยมว่าเพิ่นขับเองสนุก
พูนกุดเพิ่นไปเฮาไปถ่าอยู่กุดพุ่นแหละ
ไปเฮาก็ไปดังไฟท่ามันก็ไฟไม่ได้เอาเลยของภาษา
ดังไฟถ่า มีอยู่นำข่อยค่ะ
บอกเออไปเอาไปดังไฟไปดังไฟท่าเฮาไปท่าตุ๊กตาเฮา
มาถึงพอดีนะคะแม่นฮะเอ๊ะ
โอ้
อ้าวยา
พอดีลุงเสือพาไป
ค่ะแม่นเฮามาสวย
พูละกูดพูละยาเลย
ไปแล้วนะคะ ได้ย้อนเฮามาแต่เช้า นี้ <laughs> ยืนท่ารถพอดี
ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้
นะ อ้าวลุงเสือพาไปบินบาต
นาง รอไปเสือใส่บาตร
พูนเด็กกุดเพิ่น
ลุงเสือพาไป
หนาวเนาะย่าเนาะ
เย็นหาดังไฟฟิงท่า
เย็น ขายแห้งเย็นเลยเนาะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนเฝ้านา
หลวงพ่อไม่อยู่ <laughs> หลวงพ่อบ่อยู่มื้อนี้เพิ่นละบ่มีรถไปบิณฑบาต
รู้จังแม่น
ยังเป็นห้องแห้งคักเนาะ
เอามี
ฮะ
เนาะ
บ้านคนไปเลย
เพิ่นก็จอด
เอาค่ะมีบ้านคนตัว
ไป เดี๋ยวรถคุณโพ่งนั่นนั่นเห็นบ่
รถพุ่มพวงมา
เราก็จะรอใส่บาตรที่วัดนะคะ วันนี้มีพระสององค์นะคะ ไปแล้วลุงเสือพาไปบิณฑบาตวันนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนุนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้เพิ่นดังไฟไวอยู่
พักมันแห้งนี่แกงเสื้อป่านี่แซ่บ
แกงเสื้อแค่น้อยยา
บ่คิวบ่บ่คิวบ่
อื้อหอมเลย
แม่นบ่พุ่นน่ะใบ
เออพักมันเห็น
สัมภาเพิ่นสัมภาเพิ่นบ่ทางถิ่มเนาะ
กินบ่
บ่
เขาจะค่อยค่อยจะแกงใส่อัน
บ่แม่นเพิ่นปลูกบ่นี่
บ่
บ่
มันขึ้นเองเนาะ
แกงใส่นอเหล้าน่ะนะยาสิแกงใส่นอเหล้าน่ะหอมเท่าไหร่
โอ้นอนแล้วเก๋ใส่บ่จ้ะ
ล้ามันหอม
โอ้
แกงเขียดน้อยล่ะ
เออออมจะเสียง
อืมเพิ่นดังไฟไว้อยู่